กิน กินอร่อย นอนกระจาย เอ้ย นอนสบาย ฮากระจาย ทัวร์ลงพุง
ผ่านนะเขาเรียกอะไรนะ3ผ่านหรือ4ผ่าน
ส่วนตัวก็คือมาญี่ปุ่นก็คิดว่าค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าที่พี่ตีพามาก็คือ เกือบ 90% เลย ยังไม่เคยมา ก็แล้วก็เรื่องกินก็คือ ท้องแตกจริงครับ
ชอบอะไรในทริปนี้ฮะ
ชอบพี่ตีไงคะ
เอาขอบคุณมาก
สนุกสนานค่ะ
แล้วเป็นไงฮะเพื่อนร่วมทัวร์
โอ้โหดีมากเลย คือไม่มีใครแบบแบ่งชั้นวรรณะไงก็เหมือนแบบเสมอภาคกันทุกคน น่ารักทุกๆคน
เหมือนครอบครัว
ชอบมากตรงนี้ค่ะ
ทริปหน้านะคะอีกรอบ
เป็นไงบ้างครับทริปนี้ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้างครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยค่ะ อาหารอร่อยทุกมื้อ
เขาเพื่อนเขาบอกว่า ชีวิตเราอะเกิดมาจะไม่ใช้เงินซื้อความสุขให้กับตัวเองเหรอ เอาโอเค อ่ะมาก็มา มาแล้วก็
แพงจริง ๆ ด้วย
แพงจริง ๆ แต่มันคุ้ม ไม่ว่าจะที่พักอาหาร เพื่อนๆ แม้กระทั่งคุณตีเอง ก็โอเค สุดยอด
ประทับใจมากเลยค่ะ อาหารดีที่นอนสบาย แล้วก็บริการดีมาก แล้วก็ที่ชอบมากก็คือ ตัวคุณตีนะคะเป็นคนอารมณ์ดีทำให้พี่มีความรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นกลับไปคงมีพลังอีกเยอะเลยค่ะ แล้วอาจจะได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วางโปรแกรมไว้ดีมาก วาง step การรับ ขึ้นเครื่องบินไปโรงแรมไปเที่ยว ขากลับก็ดูแลจนถึง สนามบิน
ถึงกลับบ้าน
พาซื้อของด้วยแนะนำที่ซื้อของด้วยเรียบร้อยทุกอย่างเลย มีความสุขมากครับ โอกาสหน้ามาอีกครับ
ชอบที่พาไปเที่ยวในที่ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทัวร์อื่นได้ทำไปพาไปเที่ยว แล้วก็ชอบพาไปทานอาหารที่เหมือน ถ้าไปกับทัวร์ไม่ค่อยได้กินอะค่ะ อย่างอาม่าฮัทอะไรอย่างเงี้ย
พูดจากใจนะ ตอนแรกนึกว่าคุณตีอะเป็นคนไม่น่ารัก แต่ว่า เคยเห็นแบบด่าว่าคนนู้นคนนี้แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุและผล คุณตีถึงต้องไปว่าไป
พูดถึงทัวร์
รู้แล้วก็เลยพูด พอถึงเวลาจัดทัวร์มาทัวร์จริงๆโอ้โหน่ารักมาก แบบเป็นกันเองสุดๆ แล้วก็ให้เหมือนกับแบบว่า ไม่เหลืออะไรอะ
วันเกิดปีนี้มีความสุขไหมครับ เป็นไงฮะมาเที่ยวทัวร์ลงพุง
สนุกค่ะเหมือนวันนี้ตอนนี้ตื้นตัน
ตื้นตันเซอร์ไพรส์
เล็กๆน้อยๆเนี่ยจะมีคุณตี๋อ้วนจะสังเกตเห็นเลยค่ะ
โอ้นี่น้ำตาไหลเลยเหรอพี่ <laughs> มีคน happy birthday ให้เนาะ อ๋อวันนี้มาเที่ยวคนเดียวด้วยมาเที่ยวคนเดียวด้วยนะพี่ก็มาเที่ยวคนเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดพอดี ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขนะครับ ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกันนะครับ Happy birthday to you นะครับขอบคุณครับ
ออกไปสู่ทางก้าวไปตามฝันฟ้าใสและแดดจ้าแสงตะวันส่องทางภูเขาและทะเลลมเย็นพัดพาเราจะเดินทางด้วยหัวใจเบิกบาน
มีโอกาสก็แวะมานะครับ
กระเป๋าในมือมีแต่ความหวังข้างในใจฉันมีเพียงความรัก รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เราร่วมทาง จะเก็บไว้ทุกความทรงจำเดินทางไปทุกแห่งทุกที่มีความหมายท่องไปในโลกกว้างด้วยหัวใจ เส้นทางใหม่ที่ยังไม่เคยได้ไป แค่ฉันและเธอข้ามผ่านไปด้วยกัน ป่าเขียวและดอกไม้หัวใจอิสระเส้นทางที่ไม่มีวันหยุดเราจะไปตามหาทุกก้าวที่เดินสร้างความฝันใหม่ๆในโลกกว้างนี้ไม่มีอะไรที่ไกลเกินไป มองไปข้างหน้าฟ้าที่ปลายทางมีความหวังและฝันที่เราไล่ตาม ไม่สำคัญว่าทางนั้นจะไกลแค่ไหน ถ้าใจพร้อมไปทุกที่ก็จะเป็นบ้านเรา เดินทางไปทุกแห่งทุกที่มีความหมายท่องไปในโลกกว้างด้วยหัวใจ เส้นทางใหม่ที่ยังไม่เคยได้ไป แค่ฉันและเธอข้ามผ่านไปด้วยกัน ท่องไปในฝันไม่มีวันหมดแรง ทุกที่ในโลกนี้เป็นของเรา เราจะท่องไป ในตามโห
อิ่มอร่อย นอนสบาย ฮากระจายทัวร์ลงพุงเย้